สวนรุกขชาตินะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ 2,600 ไร่นะคะ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าทุ่งค่ายหมู่ที่ 2 และ 3 และ 9 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดตรังประมาณ 13 กิโลเมตรค่ะทุกคน สวนรุกขชาติทุ่งค่ายเริ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายนค่ะ พศ 2529 โดยกรมป่าไม้ ซึ่งได้มีการพัฒนาโดยนายยอดคีรีรัตน์ค่ะ
กี่โมงอะลูก
ป่าไม้จังหวัดในสมัยนั้น โดยได้รับการสนับสนุนตามนโยบายของนายชวนหลีกภัย ขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ